สวัสดีครับ NoobFromThai ครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับการแก้ puzzle นะครับตรงใจกลางเกาะสายฟ้า Seirai นะครับแล้วก็หากรับชมแล้วนะครับวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับรบกวนกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ทางช่อง NoobFromThai ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ โดยเริ่มต้นนะครับให้เรามาที่พื้นที่ตรงกลางตรงนี้เลยครับและเรานะครับจำเป็นต้องทำ quest ล่าสายฟ้าบนเกาะ Seirai ก่อนนะครับโดย puzzle ตัวนี้นะครับหลักการเนี่ยคือเขาจะมีคำใบ้นะครับรอบๆเกาะนะครับ โดยคำใบ้ของเขานะครับก็คือจะเป็นแผ่นพื้นนะครับแล้วก็มีแสงขึ้นมานะครับ โดยในคำใบ้นะครับมันจะมีแผ่นที่มีแสงกับแผ่นที่ไม่มีแสงถูกไหมครับให้เรานะครับจำนะครับว่าแผ่นไหนเนี่ยที่ไม่มีแสงนะครับตรงคำใบ้นะครับแล้วเราก็จำตำแหน่งไว้นะครับแล้วก็มาเหยียบพื้นที่ตรงนี้นะครับไอ้ที่ไม่มีแสงเนี่ยก็มาเหยียบให้มีแสงตรงนี้นะครับผมโดยเฉลยก็สามารถดูตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากเสร็จแล้วนะครับให้เรากด activate นะครับไอ้ลูกบาศก์สี่เหลี่ยมด้านหน้านะครับแล้วตัวระดับน้ำนะครับก็จะลดลงมานะครับทำให้เราสามารถลงไปสำรวจด้านในได้ครับ เสร็จแล้วนะครับให้เราลงไปด้านล่างได้เลยครับพอลงไปด้านล่างครับก็จะเห็นมีกลไกด้านหน้าอันนึงใช่ไหมครับกำจัด monster นะครับโดยรอบนะครับแล้วตัวไอ้กลไกนี้จะปลดล็อกครับ เสร็จแล้วนะครับให้เรากดเปิดกลไกนะครับแล้วระดับน้ำก็จะลดลงไปอีกขั้นหนึ่งครับ อ๋อแล้วก็นะครับไอ้ด้านบนตรงนี้นะครับมันจะมีตัว Electroculus นะครับแอบอยู่นะครับก็มาเก็บตามวิดีโอนี้ได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับพอลงมาด้านล่างนะครับเราจะเห็นเป็นตัวดอกไม้สายฟ้าอยู่นะครับ ดอกไม้สายฟ้าตรงนี้นะครับถ้าเราเก็บนะครับแล้วบินขึ้นไปนะครับก็จะมี Electroculus อีกก้อนนะครับอยู่ด้านบนครับ นี่ก็สามารถมาเก็บได้เลยครับ และเมื่อลงมาด้านล่างนะครับเราจะเห็นเป็นม่านสีฟ้านะครับซึ่งเราเข้าไปไม่ได้นะครับไม่เป็นไรครับให้เราลงไปด้านล่างสุดก่อนเลยครับ เมื่อลงมาด้านล่างสุดนะครับเราจะเห็นม่านสีแดงขนาดใหญ่นะครับแล้วเราก็จะเจอนะครับซีรีส์สีฟ้านะครับและใน puzzle บริเวณนี้นะครับเราก็จะให้เจ้าซีรีส์สีฟ้าเนี่ยคอยนำทางเราตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับต่อมานะครับให้เราวิ่งไล่เจ้าซีรีส์สีฟ้านะครับซึ่งเขาจะวิ่งเข้าไปในม่านสีแดงนะครับโดยไอในม่านหน้าม่านสีแดงนะครับมันจะมีกลไกสีแดงอยู่นะครับซึ่งกลไกตรงนี้นะครับพอกดปุ๊บนะครับม่านสีแดงนี้ก็จะหายไปครับ เสร็จแล้วนะครับก็ไล่เจ้าซีรีส์สีฟ้าไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยวิ่งไล่มันไปนะครับวิ่งไล่มันนะครับ นะครับวิ่งไล่มันไปจนกระทั่งนะครับเราไม่สามารถไล่มันต่อได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เราวิ่งลงมาด้านล่างนะครับ วิ่งลงไปด้านล่างเลยนะครับ แล้วเรานะครับก็จะเจอม่านสีเหลืองนะครับ ก็ให้ activate นะครับ กลไกม่านสีเหลืองเพื่อเข้าไปด้านในนะครับ และพอเข้าไปด้านในนะครับ เราก็จะเจอกลไกม่านสีแดงนะครับกำจัด monster โดยรอบนะครับ แล้วก็กดกลไกนี้ได้เลยครับ หลังจากกดนะครับให้ออกมาจากห้องนั้นนะครับ แล้วนะครับให้กดกลไกสีเหลืองตรงนี้ไปเรื่อยเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราเดินขึ้นไปตรงนี้นะครับ เราก็จะติดม่านสีเหลืองนะครับ ก็จะได้ไม่ต้องวิ่งลงมากดใหม่อีกรอบหนึ่งครับเมื่อวิ่งขึ้นมาด้านบนนะครับ เราก็จะสามารถไล่เจ้าซีรีส์สีฟ้าเนี่ยกลับเข้าแท่นของเขาได้ครับ เมื่อหนึ่งตัวเข้าแท่นนะครับ มีอีกตัวหนึ่งรอคิวต่อเลยครับ ก็วิ่งไล่ไอซีรีส์สีฟ้านี้ต่อไปเลยนะ
Unsolicited, and all the more valuable for it.
ครับ นี่ครับคือผู้นำทางของเรานั่นเองครับสำหรับอ่า puzzle นี้นะฮะและเช่นเคยนะครับซีรีส์สีฟ้านะครับเขาก็จะไปจุดที่เราไปต่อไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราต้องมาแก้ puzzle กันต่อครับ ให้เรานะครับวิ่งขึ้นไปด้านบนนะครับ แล้วก็วิ่งอ้อมลงมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเราจะกระโดดลงไปอีกด้านหนึ่งนะครับ ของม่านสีแดงที่ซีรีส์สีฟ้าเข้าไปใช่ไหมครับ หลังจากนั้นเราก็วิ่งไล่เขาต่อครับ แล้วเขาก็จะบินสวนขึ้นไปนะครับ แล้วพอขึ้นมาด้านบนนะครับ ตัวซีรีส์สายฟ้านะครับ ก็รอเราอยู่หน้าประตูสีเหลืองครับ แล้วเช่นเคยครับ เขาก็จะไปในจุดที่เราไปต่อไม่ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดกลไกม่านสีแดงนะครับ แล้วกระโดดลงไปในรูตรงตามวิดีโอนี้เลยนะครับ แล้วก็กดกลไกม่านสีเหลืองนะครับ แล้วก็ปีนกลับขึ้นไปทางเดิมนะครับ ไอ้ม่านสีเหลืองตรงนั้นนะครับ ก็จะเปิดออกครับผม เสร็จแล้วก็เช่นเคยนะครับ ไล่น้องซีรีส์สีฟ้าต่อนะครับ แล้วน้องก็จะกลับเข้าแท่นนะครับ เพื่อส่งไม้ต่อให้ซีรีส์สีฟ้าตัวต่อไปนะครับ ก็วิ่งไล่น้องเข้าไปเรื่อยนะครับ เหมือนเดิมครับ ไล่ไปเรื่อยนะครับ พอไล่มาถึงจุดหนึ่งนะครับ น้องเขาก็ได้จากเราไปอีกแล้วนะครับ ได้เวลา Puzzle Time ครับหลังจากนั้นนะครับก็ให้เดินตามทางในวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก็คือเดินขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆครับ เดินขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับ พอขึ้นมาด้านบนนะครับ จะเห็นกลไกนะครับ สีแดงนะครับ ให้เรานะครับกดเปิดกลไกนะครับ แล้วก็วิ่งลงไปด้านล่างนะครับ ไอ้ม่านสีแดงที่เคยมีนะครับ ก็จะถูกเปิดออกนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เรากดไอตัวกลไกสีฟ้านะครับ แล้วก็วิ่งขึ้นไปด้านบนเลยครับหลังจากขึ้นมาด้านบนนะครับ ไอตรงม่านสีฟ้านะครับ ทางซ้ายมือก็จะถูกเปิดออกนะครับ ให้เรากดกลไกสีเหลืองนะครับ แล้วก็วิ่งลงไปด้านล่างอีกรอบนึงนะครับ ก็คือวิ่งขึ้นวิ่งลงกันอยู่อย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วก็วิ่งตามทางนี้เลยนะครับแล้วนะครับไอตัวม่านสีฟ้านะครับ ที่น้องซีรีส์สีฟ้าบินเข้าไปเนี่ยก็จะถูกเปิดออกนะครับ พอไล่ไปเรื่อยนะครับ เราก็จะได้ achievement นะครับหนึ่งอันนะครับ พร้อมกับหีบสมบัติและ Electroculus นะ
Unsolicited,
ครับก็เก็บไปได้เลยนะ
and all the more valuable for it.
ครับ เสร็จแล้วนะครับมันจะมีตัวกลไกข้างๆนะครับพอกดปุ๊บนะครับระดับน้ำมันก็จะลดลงไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วยังไม่จบนะครับให้เราวิ่งไล่นะครับตัวซีรีส์สีฟ้าตัวนี้นะครับ ซึ่งไอซีรีส์สีฟ้าเนี่ยเขาจะลงไปด้านล่างนะครับเราก็กระโดดตามเขาไปเลยครับ ซึ่งด้านล่างนะครับเราก็จะได้หีบสมบัติอีกมากมายก่ายกองนะครับก็เก็บให้หมดเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับในการเคลียร์ puzzle นะครับบริเวณใจกลางเกาะสายฟ้า Seirai นะครับ
Unsolicited, and all the more valuable for it.
สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่า นี้นะครับแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ